สวัสดีครับ ผมชื่อทีปานิช ชาชิโย เป็นนักฟิสิกส์ชาวไทยคนหนึ่ง และยังได้มีโอกาสสอนที่ภาควิชาฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้ผมอยากจะมาเล่า ให้ฟังในประเด็นที่ จะเป็นประโยชน์กับผู้ปกครองหลายๆท่านที่กำลัง นึกหาวิธีให้บุตรหลานของท่านเนี่ยชื่นชอบและก็ประทับใจในวิชา คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เป็นประโยชน์กับนักการศึกษาหลายๆท่านที่กำลังออกแบบบทเรียนออกแบบพัฒนาการของเด็ก เพื่อให้เขาเติบโตขึ้นมานั้นสามารถจะใช้วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อยู่เสมอในชีวิตประจำวัน ซึ่งผมมาคิดดูเนี่ย ก็พบว่าจริงๆแล้วเนื้อหาของคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์เนี่ย มันก็น่าเบื่อจริงๆนะ ถ้าคุณลองดูมันเป็นนามธรรมที่จับต้องได้ยากมันเป็นเรื่องของตัวแปรการคำนวณ x y z การแก้สูตรแก้สมการ มันไม่ใช่ เรื่องที่เราสามารถจะเห็นภาพได้ชัดเจน ไม่มีกิจกรรมต่างๆที่มาเกี่ยวข้องต้องออกแรงต้อง action ไม่มีเสียงดนตรีมากำกับไม่มีภาพแอนิเมชัน action ที่น่าตื่นเต้นอันนี้คือภาพลักษณ์ทั่วๆไป ในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ผมก็เลยมาเอาตรงนี้เนี่ย ที่ความเข้าใจที่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยนะ วิทย์กับคณิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อในความหมายของคำว่าน่าเบื่อตามมาตรฐานทั่วๆไป แล้วทำไมผมถึงเลือกประกอบอาชีพนี้ทั้งๆที่ผมก็ ชอบสิ่งที่น่าตื่นเต้นเหมือนกับคนอื่นนะครับ ก็มาคิดเท้าความว่ามีเหตุผลทางจิตวิทยาอย่างไร ที่ส่งเสริมหนุนเนื่องให้ตัวเองเนี่ยหรือผมเองเนี่ยชื่นชอบและก็เห็นความน่าตื่นเต้น ในความที่น่าเบื่อของคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ พอนึกเท้าความไปไกลเนี่ยก็เลยจำได้ว่า สมัยที่ผมเป็นเด็กเนี่ย นะ ผม ไม่ค่อยมีของเล่นนะอาจจะเป็นเพราะว่าพ่อกับแม่ไม่นิยมซื้อของเล่นให้หรือท่านอาจจะไม่มี ตังค์นะครับมากมายพอจะซื้อให้แต่ผมก็ตามประสาเด็กทั่วๆไปเนี่ยอยากจะเล่นของเล่นนะครับในสมัยก่อนนู้นเนี่ยก็มีอะไรบ้างมีรถบังคับวิทยุ มีเกมต่างๆให้น่าตื่นเต้น เมื่ออยากเล่นแต่ไม่มีของชิ้นที่จะมาเล่นเนี่ยผมทำยังไงนะครับ ผมก็เหมือนเด็กอื่นๆทั่วๆไปที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการซื้อของเล่น คือต้องหาอะไรมาเล่นเอง และสมัยก่อนเนี่ยนะครับเด็กอย่างผมอย่างเราเนี่ยมีเวลามากมายเหลือเกินนะครับไม่มีกิจกรรมต่างๆไม่มีการเรียนพิเศษ ก็คือถ้าว่างก็คือว่าง และไม่มี การบ้านเยอะขนาดสมัยนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยนะครับถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ กลับมาจากโรงเรียนทำการบ้านก็เพียงเล็กน้อยครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว ที่เหลือเนี่ยเป็นเวลาว่างทั้งหมดเลย ที่ในเมื่อไม่มีของเล่นเนี่ยก็ทำยังไงเราอยากเล่น แล้วก็ต้องเรียนรู้และจับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเอามาเล่นเองนะครับ ประดิษฐ์ของเล่นขึ้นมาเอง มันอาจจะไม่มีสีสันสดสวยทำมาจากพลาสติกสีฉูดฉาด แต่ว่าเราก็ต้องฝึกที่จะจินตนาการขึ้นมาเองว่า ไอ้กิ่งไม้กิ่งนี้ เป็นแท่งเสาอากาศวิทยุ นะ ลักษณะต่างๆเหล่านี้มันทำให้เด็กอย่างผมเนี่ยนะครับเรียนรู้ ที่จะ แสวงหาและมองเห็นประกายของความน่าตื่นเต้นในสิ่งธรรมดาธรรมดานะครับกิ่งไม้ก้อนหินต่างๆนะเอามาติดต่างว่าก้อนหินนี่เป็นยานอวกาศหรือว่าติดต่างว่าไอ้แท่งอิฐเนี่ยเป็นรถยนต์คันหนึ่งนะก็เล่นกันกับพี่กับน้องไปตามประสา ด้วยความที่มีเวลาอยู่เยอะเนี่ยก็ต้องใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยนะครับในส่วนของการฝึกสิ่งต่างๆเหล่านี้ เพราะนั้นเนี่ยผมจึงเติบโตมานะครับ กับการที่ได้รู้ว่า สิ่งที่บางครั้ง มันเป็นของเล่น สิ่งที่เด็กทั่วๆไปเห็นว่าเป็นสิ่งที่ทำแล้วสนุกเนี่ย จริงๆเราไม่ต้องพึ่ง คนอื่นที่จะมาชี้ให้เห็นว่าอันเนี้ยของเล่น อันนั้นไม่ใช่ของเล่นแต่เราสามารถที่จะคิดเองได้ ว่าอะไรสามารถนำมาเล่นได้ เราฝึกจินตนาการให้เรารู้ว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยถ้ามองอีกมุมหนึ่ง มันก็สนุก ได้เหมือนกัน ทีนี้ผมอยากจะขอพักประเด็นของการ ได้ฝึก การมองสิ่งต่างๆพื้นเพทั่วๆไปของธรรมดาธรรมดาเนี่ยมองให้เห็นว่ามันก็มีโอกาสที่จะนำมาใช้สนุกได้เช่นกันพักตรงนี้ไว้ก่อน แล้วนำเสนออีกประเด็นที่เกี่ยวข้องเพื่อจะมาเสริมกันให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ประเด็นคือว่า มันมีอีกกิจกรรมอยู่อย่างหนึ่งที่ถ้าใช้มาตรฐานของความน่าตื่นเต้นตามแบบทั่วๆไปคืออะไรอ่ะ จะต้องมีสิ่งเร้ามีแสง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บต้องมีเสียงกระหึ่ม นะกังวานต้องมีกิจกรรมต้องมีการให้ออกกล้ามเนื้อออก action เหล่านี้เป็นความที่เราเข้าใจว่าเป็นความน่าตื่นเต้นตามมาตรฐานทั่วๆไป ถ้าเอาตัวชี้วัดเหล่านี้เนี่ยมาเทียบกับกิจกรรมพิเศษอันนี้ คุณจะพบว่า ไอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อมากๆนะครับน่าเบื่อมากๆแต่ทุกคนย่อมรู้ว่ากิจกรรมที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ย ในอีกมุมหนึ่งมันมีความน่าตื่นเต้น นะน่าระทึกใจเผลอๆเนี่ยจะน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าดูภาพยนตร์สิ กิจกรรมนั้นคืออะไร คือการอ่านหนังสือนะครับ คุณลองนึกดูให้ดีว่าการอ่านหนังสือเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ดูซิว่าหน้ากระดาษเนี่ยมันเรียบเหลือเกิน เป็นกระดาษขาวๆธรรมดาไม่มีแสงสีปุ๊บปั๊บวอมแวมไม่มี action มีเสียงไหม หนังสือก็ไม่มีเสียงออกมา ส่วนลวดลายบนหนังสือเนี่ยก็เป็นแต่เพียงลายหมึกธรรมดาเขียนเป็นตัวอักษรยึกยึกยือยือ ต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับหน้าจอภาพยนตร์หรือจอทีวีที่มีแสงต่างๆปุ๊บปั๊บวอมแวม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเอามาตรฐานของแสงสีเสียงสิ่งเร้าต่างๆเอามาตัดสินหนังสือเนี่ย คุณจะพบว่าหนังสือนี่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อมากที่สุดและในบรรดาสื่อต่างๆนะหนังสือนิยายเนี่ยนะครับ แต่ เกือบทุกคนจะลงความเห็นว่ามองอย่างนี้ไม่ถูก เพราะหนังสือนิยายต่างๆเนี่ย เป็นสิ่งที่อ่านแล้วแหมมันตื่นเต้น มันตื่นเต้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยเราไม่ได้ตัดสินที่รูปลักษณ์ภายนอกของลวดลายและสิ่งเร้าต่างๆที่หนังสือมันมีให้เห็นอยู่แต่เฉพาะหน้า แต่เรากำลังตัดสินหนังสือตัวนั้นเนี่ย จากความหมายที่มันกำลังสื่อเราไปถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีตัวกรองอีกชั้นหนึ่ง คือผู้อ่านนั่นแหละเป็นตัวกรอง เป็นผู้กำกับเองเป็นผู้จินตนาการเองนะครับจินตนาการว่าคุณกำลังอ่านหนังสือนิยายหนังจีนกำลังภายในสักเล่มหนึ่ง เขาก็บรรยายเลยนะครับว่ากำลังใช้หมัดมวยแบบนี้ม้วนมือแบบนั้นมีพลังลมปราณออกมาอย่างนี้ พอคุณอ่านไปปั๊บเนี่ยจิตใจคุณจินตนาการคุณต้องมา ต้องเริ่ม แล้วคุณก็จะค่อยๆประติดประต่อเห็นภาพเหล่านี้ขึ้นในมโนคติของคุณเองของผู้อ่านเอง หนังสือมันก็เลยมีความตื่นเต้นในมุมลักษณะแบบนี้ ก็คือว่าที่ผิวเผินเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อก็แค่ลายเส้นบนกระดาษขาวๆธรรมดา แต่เมื่อใดก็ตามที่ผู้อ่านนั้นเรียนรู้ที่จะจับใจความแล้วก็อ่านไป เรื่อยๆกับเนื้อหาที่หนังสือนั้นกำลังสื่อสารอยู่ คุณจะพบว่ามันยิ่งเผลอๆเนี่ยน่าตื่นเต้น น่าตื่นเต้นกว่าภาพยนตร์ เพราะผมจะบอกได้ไหมครับ ว่า นางเอกหนังจีนคนไหนก็ตามแต่ที่คุณดูภาพยนตร์มาเนี่ยนะดาบมังกรหยกภาคไหนภาคไหนเนี่ย ไม่มีทางที่จะสวยไปกว่า หนังจีนที่คุณคิดขึ้นเองในหัวคุณขณะที่คุณกำลังอ่านนิยายอยู่ นะครับ อันนี้บางคนเนี่ย นะ เขาเปรียบเทียบว่าเวลาคุณดูหนังภาพยนตร์เนี่ยคุณกำลังดูภาพยนตร์ ในสามมิติ ในสามมิติ แต่เวลาคุณอ่านเองเนี่ยมันสี่มิติมันเพิ่มความลึกซึ้งของจินตนาการขึ้นมาอีกนะครับ ทีนี้ ดูประเด็นนี้ไว้แล้วก็ พยายามเชื่อมโยงไปถึงประเด็นแรกที่ผมนำเสนอไว้นะครับ ว่า ผมเนี่ยในตอนเด็กเนี่ย ได้ฝึก ที่จะมองเห็น สิ่งที่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่กลายเป็นความน่าทึ่งขึ้นมาได้ กับประเด็นที่ผมเพิ่งนำเสนอไปเมื่อตะกี้นี้ว่าไอ้หนังสือตัวอักษรก็เช่นกัน ดูพื้นๆผิวเผินมันก็น่าเบื่อแต่คนฝึก ที่อ่านหนังสือเป็นแล้วกลับเห็นมันน่าตื่นเต้นขึ้นมา อันนี้ก็คล้ายๆกัน พอ ในมุมมองที่ผมกำลังดู สมการทางฟิสิกส์สมการทางคณิตศาสตร์ทฤษฎีบททางฟิสิกส์ทฤษฎีบททางคณิตศาสตร์หรือเรื่องราวทางชีววิทยาสูตรต่างๆสมการเคมีเนี่ยนะครับ สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ฝึกที่จะ เห็นสมการหรือความรู้ทางวิทยาศาสตร์อย่างถ่องแท้เนี่ย ผมจะเปรียบเปรยคร่าวๆว่าคล้ายๆกับคนที่ยังอ่านหนังสือนิยายไม่เป็น ก็คือเห็นลายเส้น บนหน้ากระดาษ ก็เห็นแต่เฉพาะลายเส้นบนหน้ากระดาษ ยังจินตนาการไปไกลไม่ถึงว่าไอ้ลายเส้นเหล่านี้เนี่ยมันกำลังแสดงถึงกำลังภายในแบบไหน กำลังแสดงถึงความงามของนางเอกแบบไหน ฉันใดก็ฉันนั้น เวลาที่ ผมมองสมการฟิสิกส์ ผมไม่ได้เห็นลายเส้น ผมไม่ได้เห็นจำนวนเลข2เลข3หรือเป็นตัวอักษร แต่ผมกำลังเห็นเรื่องราวต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่สมการฟิสิกส์เนี่ยมันกำลังสะท้อนหรือส่องให้เราเห็นอยู่ ถ้าผมกำลังดูสมการ E เท่ากับ mc กำลังสอง ผมไม่ได้มองแค่ว่ามันเป็นE คือพลังงานแล้วก็เกี่ยวอะไรกับมวลกับความเร็วแสงหรือตัวแปรคืออะไรแต่ผมมองไปเห็นถึงลักษณะของมวลสาร เป็นก้อนมวลที่เราจับต้องได้เนี่ยมันสามารถที่จะแปลงให้เป็นพลังงาน ผมจินตนาการไปเห็นเรื่องของปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่มวลสารของอะตอมนะที่เกิดขึ้นที่ใจกลางดวงอาทิตย์เนี่ยสามารถจะเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นพลังงานได้ผมเห็นเป็นเรื่องเป็นราว อุปมาอุปไมยคล้ายๆกับการอ่านนิยายลักษณะแบบนั้น ซึ่ง เราก็ต้องมาคิดว่าเอ๊ะ การที่จะฝึกให้คนเราเนี่ย สามารถที่จะ อ่านนิยายสนุก มันก็ต้องใช้เวลาถูกไหมครับ ตั้งหลายปีกว่าจะเคี่ยวเข็ญให้เขารักการอ่าน แต่มันก็คุ้มค่า เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักการอ่านซะแล้วเนี่ยถ้าคุณตกหลุมรักไปแล้วเนี่ยนะมันถอนตัวไม่ขึ้นมันแก้ไม่หายและมันก็จะเป็นประตูเป็นสายทางให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตในอนาคต การฝึกที่จะเห็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์สมการทางฟิสิกส์ ไม่ใช่แค่ผิวเผินแค่สูตรคณิตศาสตร์อยู่แต่เบื้องหน้าแต่มองให้เห็นถึงภาพและเรื่องราวของธรรมชาติที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ต้องอาศัยการฝึกเช่นเดียวกัน ต้องอาศัยการฝึกเช่นเดียวกัน ฝึกได้แล้วเนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่า คุ้มค่าหรือเปล่า ต้องบอกว่าในปัจจุบันที่เราทราบ เรื่องของ เชื้อโควิด -19 เนี่ยสอนให้เรารู้ว่า ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันไม่ใช่เพียงแต่จำเป็นในด้านของการเอาไปเรียนและเอาไปสอบ เพื่อแข่งขันกันที่จะได้อาชีพที่ตนเองชื่นชอบ แต่วิทยาศาสตร์เนี่ยมีความจำเป็นเกี่ยวข้องกับการอยู่รอดของเรา ในสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องช่วยกันในเมื่อเราเห็นความสำคัญของมันแล้วและมันยิ่งจะทวีความสำคัญกันมากขึ้นเรื่อยๆต่อไปในอนาคต เราต้องช่วยกันในการที่จะฝึกเยาวชนรุ่นต่อๆไปของเราเนี่ย ให้เห็น และมีความสนุก กับคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ตอนนี้ก็เกือบจะหมดเวลาแล้วนะครับ ผมก็หวังว่าที่ได้เล่าได้ชวนคุยมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์ แก่ผู้ฟังหลายๆท่านที่ได้อุตส่าห์สละเวลารับฟังกันมาจนถึงตอนนี้ ถ้าได้มีโอกาสก็จะได้มาเล่าประสบการณ์ในหลากหลายมุมมองของการเป็นนักฟิสิกส์ การได้เป็นอาจารย์ในการสอนหนังสือนะครับในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ผมทีปานิชชาชิโยสวัสดีครับ